สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไป Sky Camp at สระบุรีนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อีกประมาณ สิบห้า นาทีก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ Sky Camp อยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่แก่งคอยนี่เองใกล้ๆนะคะ โอเค ไปดูกันเป็นยังไง เย้ ถึงแล้วนะคะ นี่ทางเข้าของเรา Sky Camp นะคะ
เปิดแปดโมงปิดสองทุ่ม
มันมีเวลาเปิดปิดด้วยนะ มันมีเวลาเปิดปิดก็คือเขาจะห้ามเข้าออกนะคะ ออก เออเปิดแปดโมงปิดสองทุ่มก็คือห้ามออกจากที่พักแล้ว เดี๋ยวว่าเราต้องจอดเช็คอินก่อน เดี๋ยวลองจอดรถก่อนไหม
จอดไหนจอดนี่เหรอ
เออ เดี๋ยวจอดรถก่อน โอเค เราถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองลงไปดูก่อนนะคะ ไปเช็คอินก่อนว่าเขาจะให้เราจอดรถตรงไหน แล้วก็ที่พักเราอยู่ตรงไหนนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะของเราอยู่ริมนะ ของเราอยู่ เอ เจ็ด เราน่าจะตรงนั้น นี่ ฝนเลือก อ๋อ ตรงนี้ อันเนี้ยของเรา
ช่องไหนช่องแคบๆเนี่ยเหรอ
ติดกันมากเลย
เราทำให้คนเยอะจัง นี่เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้มันวันเสาร์ด้วย คนอย่างเยอะเลย เนี่ย จุดเช็คอินอยู่นี้
จุดเช็คอิน ที่จองไว้ค่ะ
เฟซชื่ออะไรคะ
ชื่อ เดี๋ยวก่อนนะหนูจองไว้ชื่ออะไร
อะไรดา
ชื่อฝนค่ะ
ไม่ไม่มีอ่ะมีไอราดา
อ๋อใช่ค่ะ หนูไม่รู้ใส่ชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ไอราดาตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนคะ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เอเจ็ด
ที่ว่างตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอ เจ็ด ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายอีกสองร้อย
สองร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ลงลงได้เลยค่ะรถเข็นอยู่ด้านนี้หน้าห้องน้ำ
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะตรงนี้หมายเลขอยู่ข้างหน้าอีก
โอเค อ๋อค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปดูหมายเลขกัน อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอิน เป็นคุณป้าน่าจะเป็นเจ้าของที่นี่ โอ้โห
เราต้องมาวันต้องมาแหละตอนเย็นวันอาทิตย์เงี้ยคนจะไม่เยอะ
หรือว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนก็เลยเยอะเต็มร้าน
อืม อืม
หรืออาจจะเป็นที่นี่ดังก็เป็นไปได้นะ
อืม นี่ไงอะไรไฟเจ็ด
อืม เอเจ็ด ไป
เจ้าของ
เดี๋ยวเราไปเอาของ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ ที่เราไปเช็คอินตะกี้จะมีของขายพวกน้ำขนมนะคะ
นี่เมนู
อันนี้คือ อ๋อ อันนี้จะเป็น โอ้เลิศนะ ไม่ใช่
เมนูไงร้านขาย
เขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นร้านอาหาร
ขายอาหารด้วย
คือมีหลายร้านนะ คือไม่ได้เจาะจงแค่ร้านเดียวนะคะ จะมีหลายร้าน มีทั้งอาหารตามสั่ง ส้มตำต่างๆนานา อันนี้มีชื่อครัว มีอะไรให้หมดเลย อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะ นี่เป็นป้ายโฆษณาไปเลยจ้า อันนี้หมูกระทะ อันนี้ก็หมูกระทะเหมือนกัน วันนี้เราก็คือจะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ใช้บริการของเขานะคะ เราคิดว่าเราจะกินหมูกระทะคืนนี้ เ
มีรถเข็นอ่ะบริการรถเข็น
เรารอดูที่จอดรถ ถ้ามันไม่มีเราก็จอดตรงนั้นไหม
จอดตรงนั้นแหละ
แล้วก็
ตอนนี้มันรถมันเต็มแล้ว
เอารถเข็น งั้นเราก็เข็นไปเลยละกัน
อืม
เอาอันที่ไม่เปิดอันข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นไว้ใส่สัมภาระ นี่
มันเป็นสามมันเป็นสามล้อป่ะเนี่ย
ใช่ ไป รถที่จอดรถตรงนี้ก็คือเต็มหมดแล้ว เราก็คือจอดตรงนั้นแหละ โอ้จะบอกว่าที่นี่คนมาใช้บริการเยอะมาก แสดงว่า แต่เอาจริงที่เรามาก็คือ มาตามใน TikTok นะ เขาเห็นมันดังใน TikTok เราก็ไม่คิดว่าพอมาแล้วจะแบบลานเต็มขนาดนี้นะคะ แต่ก็โอเคเป็นประสบการณ์นะคะ ก็ลองหาที่ใหม่ๆมาดู
เพราะปกติเราไม่ไม่เคยไปที่คนที่มันเยอะขนาดนั้น
ไม่ใช่ ทุกที่เราจะไม่ได้มาร้านที่เป็นติดริมธารนะคะ
บนเขาอะเรา
เราจะไปแบบว่าบนเขาดูทะเลหมอก ดูหมอกตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราไปขนของนะคะ ไปกางเต็นท์กัน ไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาพี่ตากี่โมง ห้าโมงยี่สิบแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คือ ได้แค่นี้จริงๆทุลักทุเลอีกแล้ว เรากำลังจะจัดสถานที่นะคะ เดี๋ยวเรารีบจัดสถานที่แล้วก็เดี๋ยวเราจะพา พาทัวร์พาเดินชม
นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการกางเต็นท์เสร็จแล้วนะฮะ เป็นไง
ทุลักทุเลมาก
เกินความคาดหมาย
ไม่เกินอ่ะ
<laughs> หมายถึงที่นะ นี่ครับ ตรงนี้แล้วก็เอาแบบพวกธรรมดาธรรมดาเลยนะ พื้นที่มันจำกัด ไป เราไปอุปกรณ์ต่อ
โอเคค่ะ ตอนนี้เหมือนจะหมดแรง <laughs> แล้วเราก็เจ็บคอเพราะว่าเถียงกันเยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็นี่เก็บอุปกรณ์ที่เป็นถุงนะคะ เอาไปไว้ที่รถ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะสั่งอาหารมากิน ก็น่าจะใกล้หกโมงแล้วนะคะ ไป
ครึ่งชั่วโมง
มีครึ่งชั่วโมงก็จะหกโมงแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเก็บของแล้วก็พาชม แล้วก็ไปนั่งชิลๆรอกินข้าวเย็นนะคะ ไปครับผมเราคิดว่ามันจะหนาวปะ เพราะเหมือนกับก็เริ่มเริ่มเย็นนะ
แต่ว่าเขามีพัดลมให้เช่านะครับ ตัวละหกสิบบาท เพื่อคลายร้อนนะ แต่ว่าบางคนก็มีเอาแอร์เคลื่อนที่มาด้วย
แต่คิดน่าจะมีเสียค่าบริการเพิ่ม
<laughs> ก็มันใช้ไฟเยอะก็ต้องอาจจะมีค่าไฟเพิ่มเติมนิดนึง นี่ นี่เรารถดำมา
โอเค ตอนนี้เราก็จัดพื้นที่น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่เรากำลังจะไปสั่งหมูกระทะ พี่ตาโทรนะ
อืม
พี่ตาใช้เบอร์พี่โทร เดี๋ยวเราจะมาสั่งหมูกระทะนะคะ ซึ่งเอาเบอร์จากตรงนี้เลย อยู่ตรงหน้าจุดเช็คอินนะคะ น่าจะเป็นส่วนกลาง โอเค เดี๋ยวเราโทรสั่งแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินทัวร์ในนี้กัน โอเค ตะกี้เราก็มีการโทร
เดินเดิน
มีการโทรสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรสั่งหมูกระทะ เหมือนกับว่าเขาอ่ะน่าจะเคยมาส่งหรือว่าดีลกับที่นี่ไว้นะคะ เขาถามว่าเราพักโซนไหน เราก็บอกโซนไป แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวมาส่งตรงที่พักเลย อืม สามร้อยห้าสิบนะคะ ชุดสองท่าน โอเค เดี๋ยวเราพาเดินทัวร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ โซนด้านข้างกับจุดเช็คอินนะคะ
ห้องน้ำจะมีสองที่
มีสองที่ก็คือมีทางโซนด้านหน้าซึ่งที่เราจะพาเดินไปนะคะ กับตรง อยู่ติดกับลำธารก็ได้นะ พูดว่าอยู่ติดกับลำธารก็ได้
เรื่อง
นี่เราจะพาไป อันนี้คือทางเข้าเนี่ยที่เราเดินตรงนี้ก็คือจะเป็นลานจอดรถตรงนี้นะคะ
ค่อนข้างใหญ่นะฝั่งนู้นก็มี
อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ตรงเข้านี่ตรงนั้นคือทางเข้าที่เราเข้ามานะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นจุดจุดจุดแรกก็จะเป็นจุดตรงนี้นี่ ที่เราบอกว่ามีสองจุดนะคะ ห้องน้ำก็คืออยู่ติดลำธารกับว่าอยู่ติดกับโซนหิน โซนข้าวนี่ก็คือจะเป็นตรงนี้ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกจุดศูนย์เจ็ด ก็คือเหมือนมีหมอกไหม เหมือนหมอกก็ค่อนข้างที่จะลงนะ เฮ้ย เห็นพระจันทร์ด้วย โอเค อันนี้เป็นโซนห้องน้ำนะคะ จุดแรก นี่ที่เราพามานะคะ อันนี้จะเป็นโซน โซนลานหญ้า นี่ของเราจะพักเป็นโซนติดริมธารนะคะ โอเค แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดล้างจานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเรามีของต้องล้างเราก็จะมาล้างตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็นี่โอ้โห นี่เลย วันนี้เรามาคืนวันเสาร์นะคะ คนค่อนข้างเยอะ อืม เยอะเลยทีเดียวถือว่าเยอะมาก เพราะเราไม่เคยไปกางเต็นท์ที่ไหนที่คนเยอะแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตะกี้ที่เราเดินอ้อมมาจากตรงนู้นนะคะ อืม แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่วุ่นวายนะ
ครับ
ก็ ก็ดูเหมือนกับทุกคนอยู่ใน safe zone ของตัวเอง อยู่ในที่เปิดเพลง อยู่ในแบบที่ไม่ได้ดังรบกวนคนอื่นก็เต็นท์อื่นก็จะสามารถเปิดได้ด้วย อืม โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระเบียบ ระเบียบการเข้าพักนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็วนรอบมาแล้วนี่ ตะกี้เราไปจากตรงนู้น คือวนเป็นวงกลมนะ เราก็กลับมาตรงนี้ เราจะไปซื้อน้ำกับน้ำแข็ง ซื้อน้ำกับน้ำแข็ง อยู่ตรงส่วนกลางละกัน เรียกว่าจุดเช็คอินเป็นส่วนกลาง ซื้อเป๊ปซี่หรือโค้กขวดหนึ่งนะคะ อืม น้ำแข็งขายยังไง
เอาอาซี่ขวดหนึ่งแล้วก็น้ำแข็ง
ถุงละยี่สิบค่ะ อันนี้ขวดละสามห้า
ถุงละยี่สิบเออ
เอาถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่งครับผม
เดี๋ยวหยิบในถังได้เลย
เรา
เป็นห้าสิบห้าบาท
ไม่ ไม่มีกระติกใส่เราไม่มีกระติก
ไม่เป็นไร
ไม่มี
อ๋อที่นี่มีรหัส Wi-Fi ให้ด้วย โอเค
อ๋อต้องตักเอง
นี่ไงถุง
รู้แล้ว นี่ว่าที่เราตักไว้ให้
ใช่ก็เต็ม
ครับหยิบไปได้เลยใช่ไหมครับ โอเค
โอเค
ต้องสแกนจ่ายด้วย
สามารถสแกนจ่ายได้นะคะ ปึ๊บโอเค ต่อไปก็คือเราก็จะไปนั่งรอ รอหมูกระทะนะคะ แล้วก็เดี๋ยว กินข้าวเย็นกัน จ้ะ
โอเคตอนนี้เราจะมาเช่าพัดลมกันนะครับ อ่าพี่ครับอันนี้มีเช่าพัดลมไหมครับ
มีค่ะ ตัวละหกสิบ
ตัวเอาตัวหนึ่งครับผม ก็ขนม
มีค่ะ ฟองละห้าบาท
อันนี้เท่าไหร่
หกสิบห้าสิบเป็นร้อยสิบบาทค่ะ
นี่นะครับหมูกระทะมาส่งแล้วนะฮะ อาหารเย็นของเรา
ค่ะ เย้ อันนี้ก็เป็นยามค่ำคืนของเรานะคะ ที่ Sky Camp at สระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ต้องบอกว่าที่จริงต้องมีพัดลมด้วยนะไม่งั้นยุงเยอะ
กินหมูกระทะ อ่า เราก็เลยทำการเช่ามานะคะ หกสิบบาท โอเค เดี๋ยวเรากินหมูกระทะกัน
Living life every day, late at night, not okay.
อันนี้เป็นของที่มาในชุดนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นถ้วย อุ้ยมีถ้วย มี มีชามใหญ่นะคะ ไว้ใส่หมู แล้วก็มีถ้วย แล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ มีชุด ชุดเซตผักนะคะ มีผัก มีน้ำจิ้ม มีไข่นะคะ
Squeeze till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็นอน แล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
The next day.
แทนแดน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ มีเมื่อคืนก็คือเราคิดว่ามันจะไม่หนาวนะ แต่ว่ามันหนาวนะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาได้เมื่อคืนหนาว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  แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ลำธารน้อยๆนะคะ พอมาช่วงนี้ก็คือแบบว่าน้ำจะไม่ค่อยเยอะนะคะ น่าจะช่วงปลายปลายปีเนาะ แบบว่าเดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย คิด คือคิดว่าน้ำน่าจะ เต็มตรงนี้ เต้นได้สบาย บรรยากาศเช้านี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัว เก็บเต็นท์นะคะ ชิ นี่ บรรยากาศตอนเช้านะคะ แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าน้ำมันเยอะกว่านี้ มัน มัน มันน่าจะน่าเล่นกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว <gasps> เย้ ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย เช็คเอาท์ออก ตอนนี้กี่โมงนะพี่
สิบโมงยี่สิบ
สิบโมงยี่สิบนะคะ เสร็จภารกิจ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ ตอนออกก็ไม่ต้องไป เช็คอะไรเรียบร้อย เพราะว่าเรา จ่ายเงินตั้งแต่ตอนแรกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราขนของขึ้นรถ บ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็คือค่าที่พักคนละ สองร้อย บาทนะคะ ที่ Sky Camp at สระบุรีนะคะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ